ถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาเลยค่ะ มีคนแซ่บม
ค่ะ
เพื่อนไปเยอะขนาดไหน
าก
ก็คนคนเพื่อนๆไปกันเยอะมากค่ะ เยอะกว่าที่คิดคิดไว้เยอะมากค่ะ
ก็คืออีกปีที่ happy นะคะ
ก็ happy ดีค่ะ สนุกดี
ยี่สิบเจ็ดขวบแล้วมีอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ก็ก็อยากได้อะไรในช่วงเดือนนี้ก็ซื้อหมดแหละค่ะ ก็คืออยากได้อะไรก็จะทยอยทยอยซื้อไปอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าถ้าของขวัญให้ตัวเองจริง ๆ ก็คือกำลังจะทำธุรกิจใหม่ ใช่ค่ะ
กับของไอ้ของที่เราแบบอยากได้นี่คือซื้ออะไรไปยังไง
ของจุกจิกแฟชั่นทั่วไปค่ะ ใช่
ปีนี้ก็เลยจัดแซ่บไปเลยเบ้าหน้าผ่าหลังไปเลยค่ะ
ก็ตามนั้นน่ะ เพราะว่าถ้าสมมติจะใส่ชุดอย่างนี้เดินห้างมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยโอเค ก็อยากชอบอยู่แล้ว แล้วก็อยากใส่ก็เลยโอเค ใส่
หลายคนบอกมองว่าแบบชุดแบบค่อนข้างแบบแซ่บมากมันแบบล้วงเออ
ยกให้
ก็ก็แล้วแต่คนชอบใช่ก็ก็ก็ยกให้ค่ะ
เจ้าของวันเกิด
มีชื่อธีมไหมคะพี่ดิวสำหรับงานวันเกิด
ธีมธีมวันเกิดจริงๆแล้วบอกทุกคนแค่แบบว่า โอเคแบบ dress like you are going to kill your worst enemy ไงก็เหมือนแบบ
ชื่อ
ใช่เหมือนแบบว่าไม่เหมือนแบบเหมือนประมาณว่าโอเคเราจะแต่งตัวยังไง
ยาวมาก
ถ้าเราจะเจอศัตรูของเราอะไรอย่างเงี้ยดิวก็จินตนาการเอ๊ะศัตรูดิวเป็นใครนะดิวก็โอเคแต่งอย่างนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้คือฆ่าทุกคนในงานไปเลย
ค่าการสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ฆ่าไหมล่ะ
เออ
เพื่อนก็ไม่ได้น้อยหน้าใช่ไหม
เพื่อนก็ไม่น้อยหน้านะ อย่าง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 น้องสาวกวางที่เป็นคู่แฝดอย่างเงี้ย ก็แบบว่าโอ้โหจัดเต็มเงี้ยพอรู้ว่าดิวจะแต่งตัวเปรี้ยวอย่างนี้นางก็ทำการบ้าน
เออ
จ้างสไตล์ลงสไตลิสต์อย่างเงี้ยพี่รัศมีแขก็แบบว่าเป็นเป็นแรด
เออ
เพราะว่าศัตรูของนางคือสิงสาราสัตว์ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มีรางวัลให้
กับชุดเรานี่เขาคิด create อะไรยังไงคะแบบเราจ้างดีไซเนอร์
ของดิวอะคะคือดิวชอบชุดนี้แล้วดิวก็เลยบอกบอกให้พี่เบลทำให้หน่อยใช่ค่ะ
เพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะในงานวันนั้นเป่าเค้กกี่ก้อนอะไรยังไงไหม
เซอร์ไพรส์ก็มีเค้กสองก้อนแล้วก็แบบว่ามีวิดีโอมีอะไรอย่างเงี้ยมีร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ ใช่
เออก็ถามว่าของขวัญกับพี่ไผ่นะคะ
พี่ไผ่ พี่ไผ่ก็ไปด้วยเนอะวันนั้น
พี่ไผ่ไปค่ะ แต่ตอนแรกบอกมีคนบอกพี่ไผ่ไม่ไปใช่ไหมพี่ไผ่ไปค่ะ แต่แต่เขาให้แบบดิวสนุกเต็มที่ไงเพราะเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะจะให้เขามาเต้นกับดิวก็คงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาแอบมองอยู่ห่างๆแอบดูเรา
เขาคอยดูตลอดค่ะ แล้วก็แล้วก็อยู่ยันจนกลับพร้อมกัน
ชุดนี้ก็คือผ่านพี่ไผ่เหมือนกันเนาะ
มี
พี่ไผ่ไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นพร้อมกันกับทุกคนนี่แหละ
ผ่าน ดุ
เขา
หลังจากเห็น
โดนดุไหมคะ
ตกใจไหม
โอเค
แล้ว
คะ
ไหม
ไม่กล้าไม่ไม่ไม่กล้าไปทักพี่ไผ่ก่อนด้วยนะ คือคือถ่ายรูปกับเพื่อนๆก่อนแล้วค่อย ๆ แบบผ่านไปสักสองชั่วโมงแล้วค่อยเดินวนไปตรงโต๊ะเขาอะไร
เขา
เออ
อย่างเงี้ย
คอมเมนต์
แล้วเขาว่า
เขา
ว่าอะไรไหมคะ
ไง
โอเคว่า
ไม่ได้คอมเมนต์อะไร ไม่ได้คอมเมนต์อะไร
เออผ่าน
แต่
ค่ะ
มีชมมีอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ safe
เรา safe เราใส่กางเกงขาสั้นนะข้างในเรื่องจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะดูแบบว่าว่าวิวมากแต่เราก็ safe แหละค่ะ
แต่คนหลายคนก็ต้องจับจ้องนะว่าปีนี้พี่ไผ่ให้อะไรกับ
ให้ของขวัญอะไร
อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เรา
ยังติดไว้ก่อนค่ะ ยังติดไว้ก่อน เพราะว่าถามว่าอยากได้อะไรยังตอบไม่ได้เลยว่าอยากได้อะไรตอนนี้ เขาก็เลยบอกโอเคคิดออกแล้วบอกนะ ก็ติดกันไว้ก่อน เพราะไม่อยากได้อะไรเลยจริง ๆ ตอนนี้ค่ะ
เห็นว่ามีช่อดอกไม้ให้ด้วย
อ๋อช่อดอกไม้ให้วันเกิดจริง ๆ ใช่ค่ะ ใช่ ก็ช่อดอกไม้อ่ะ ใช่นานๆไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดอกไม้จากเขาไงพอได้ก็จะตื่นเต้นมาก
อะไรอย่างเงี้ย
ของแบรนด์ของแบรนด์เนมนี่ไม่ได้ตื่นเต้นเท่ากับดอกไม้
ของแบรนด์เนมเราซื้อเองหมดแล้วไง แต่ดอกไม้เขาก็แบบว่าเวลาผ่านอะไรเงี้ยก็อยากได้ เวลาปีใหม่ก็จะบอกว่าโอเคแบบขอดอกไม้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แต่พอนี้ได้ก็ดีใจ
ก่อนหน้านี้พี่ไผ่ก็โพสต์ดราม่าในไอจีเขาบ้าง
<coughs>
เราเราเรา
เขาขี้น้อยใจอยู่แล้วอะค่ะเขามีอะไรเขาจะแบบเขาจะเป็นสายสาวมากนึกออกไหม เขาก็จะแบบว่ามีโพสต์น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งซึ่งก็ก็ตามนั้นน่ะก็ก็
มันมันมีเหตุการณ์หรืออะไร
มันเป็นเรื่องงอน
มี
ยังไง
อะไร
มีเรื่อง
ไหมคะ
มันเกิดจากอะไร
อะไรกัน
ไม่ด้วยความที่ว่าดิวทำงานไงคะแล้วก็ทำงานก็เยอะด้วย แล้วก็กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่และนู่นนี่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลานางก็จะน้อยใจแบบช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้เดินห้างเลยนะอะอย่างเมื่อวานมีโอกาสไปเดินห้างก็จะแบบเนี่ยเราไม่ได้มาเดินห้างนานมากแล้ว ไม่รู้พารากอนเป็นไงบ้าง ซึ่งแบบจะต้องดราม่าเนี่ยหรอกปะซึ่งโอเคเขาเป็นคนอย่างนั้น
คือเขาจะรอไปกับเราคนเดียว
ใช่คือถ้าดิวไม่ไปเขาก็ไม่ไปไงเขาก็จะแบบโอ้ยไม่รู้ว่าร้านมันเป็นยังไงแล้วบ้างเนาะซึ่งร้านมันก็เหมือนเดิมแหละไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
ไปง้อยังไงบ้าง
เออเราง้อเขา
ไม่ได้ง้อยังไงแต่ก็คือพยายามจัดสรรเวลาแล้วก็มีเวลาให้มากขึ้นแค่นั้นนะคะ
เป็นเรื่องเวลาอย่างเดียวเนาะเรื่องอื่นไม่ได้มีทำอะไรให้งอแง
ใช่เรื่องอื่น เรื่องอื่นไม่กล้ามีไงก็เป็นเรื่องแค่เวลาอย่างเดียวค่ะ
เราจะบริหารเวลามากขึ้นไหมคะเดี๋ยวให้เวลาเขาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาละค่ะว่าช่วงนี้บอกเขาละค่ะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของแบบเรื่องเรื่องที่เราต้องทำงานจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างธุรกิจที่เราจะทำเราต้องทุ่มเวลาให้อีกเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่เพราะว่ามันอยู่เพราะว่าธุรกิจอย่างนี้คือเราหุ้นเกินหนึ่งเกินครึ่งไงคะเพราะฉะนั้นคือแบบไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างหรือว่าอะไรคือเราต้องคุมจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันใหญ่โตขนาดไหนคะ
เป็นธุร
มันไม่ได้ใหญ่โตมากหรอกแต่มันเป็นความฝันของเราอะไรเงี้ย ก็มีพี่พี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการหุ้นด้วย ก็แบบมีดึงคนที่รักๆอะไรเงี้ยหุ้นมาหุ้นกัน
เป็นธุรกิจอะไร
ค่ะ ก็เป็นธุรกิจแบบว่าเป็นร้านทำเล็บด้วยทำผม มีทุกอย่างเลยที่แบบเป็นของผู้หญิงแล้วก็เป็นคาเฟ่ข้างล่าง คือมาร้านเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย
อืมจะต้องแบ่งเวลามากขึ้นอืม
มันต้องแบ่งเวลาเพราะว่าเราต้อง manage ทุกอย่างเราก็ต้องคิดว่าแบบรายละเอียดมันเยอะเนาะไม่ว่าจะเล็บก็เยอะผมก็เยอะนั่นนู่นนี่ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
พี่ไผ่เขาเตรียมทำใจไว้หรือยังคะว่าเราจะต้องทุ่มให้กับตรงนี้อีกแบบระยะหนึ่งเลย
เขาก็เขาก็มีบ่นบ่นเขาแค่พูดว่าถ้าทำอันนี้เราไม่ work ก็อยู่บ้านนอนซีรีส์แล้วนะเขาพูดแค่นี้ไงแบบถ้าทำอันนี้เราไม่ work ก็แบบพอแล้วเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นทำนั่นทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะ work ค่ะ
<laughs> กลัวมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาที่แบบในอนาคตอีกต่อไปไหม
ดิว่ามันเป็นแค่ช่วงแรกๆอะค่ะ เวลาเราเริ่มธุรกิจอะไรหรือเริ่มทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นละครหรืออะไร มันจะต้องมีช่วงปรับตัว พอมันเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็จะรู้ว่าโอเคมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคงเป็นแค่ช่วงนี้แหละ
ย้อนกลับไปหาความงอนของพี่พี่ไผ่มันเป็นปัญหาเดิมเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่า
มันมันมันใกล้เคียงกันนะมันไม่ใช่อันนี้คือไม่มีเวลาเลย อันนั้นมันก็แบบ อันนั้นอาจจะแบบมีหึงหวงบ้างมีเพื่อนนั่นนู่นนี่ไงแต่อันนี้คือไม่มีเวลาเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอะไร
กลัวไหมคะว่ามันจะหนักกว่ากว่าเดิม
ก็คือแบบจากที่ไปไหนทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
มันเป็นมานานแค่ไหนแล้วคะที่ไม่ค่อยได้เจอกัน่เลย
แค ก็ประมาณเขาเรียกว่าไงอะก็ก็ช่วงเกือบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบแทนที่แบบปกติจะต้องโอเคเวลานี้ก็จะได้เจอกันบ้าง ก็เป็นคุยงานแทน แล้วก็ตารางเยอะธุรกิจเก่าก็มีละครก็มีก็กลายเป็นว่า ข้ามพี่ไผ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดิวกลัวไหมว่ามันจะหนักกว่าครั้งที่แล้วดิว
ไม่ไม่ไม่กลัว เพราะว่าวันเกิดเขาก็มาแล้วไงแต่ถ้าเขาไม่มาเนี่ย อันเนี้ยกลัวก็ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ
เหมือนรอบนี้เข้าใจกันมากขึ้น
เขาต้องเข้าใจแหละ เพราะว่าดิวไม่ได้ทำตัวแบบอะไรยังไงอะเนาะ
เราต้องปรับเรื่องใช่ไหมคะดิว
ดิวก็บอกเขาแหละว่าก็ก็ต้องทำงานจริง ๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบก็ก็คุยกันแล้วก็เขาต้องให้กำลังใจเรามากกว่า เรื่องไม่เข้าใจเรื่องเวลาเนาะ
คิดจะลดงานบ้างไหมคะ
ไม่คิดค่ะ <laughs> ยังรับงานอยู่ค่ะ ไม่ลดงานค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าให้ลดงานลงนี่จะโอเคไหม
ไม่ลดค่ะ <laughs> ไม่ลดค่ะ